ถ้าจังหวะนั้นลูกเราฉีกกระดาษ ถ้าเราไม่โวยวายเขาอ่ะมันจะดีกว่า หมายความว่าถ้าสมุดมันขาดไปแล้ว ต่อให้คุณซื้อมาเล่มละ300ก็เหอะ ขาดก็คือขาด แต่ลูกได้สมองทองคำเอาไหม ลูกได้ความฉลาดทางสมองเอาไหม แต่สมุดที่ขาดไป เดี๋ยวแปะสกอตเทปได้ไหม ได้ แม่ต้องยืดหยุ่นก่อนไหม แม่ต้องเห็นปัญหาเป็นเรื่องปกติ เป็นโอกาสอะที่เราจะได้สอนลูก จังหวะนี้คุณแม่ไม่โวยวาย ไม่โกรธ ไม่เกี้ยว ไม่โวยวาย ไม่ด่า ไม่ตี ไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่ดุ ไม่ว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นพัน คุณก็ต้องไม่โกรธเขา เพราะคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่า 2-3 ขวบ ถ้าคุณไปโกรธเขาแปลว่าคุณบ้าแล้ว สมองส่วนหน้ายังไม่ทำงานเลยมึง <laughs> ดังนั้นเราเป็นคนที่สมองส่วนหน้าทำงานดีอ่ะ เราก็ต้องแบบคิดชะงักนิดนึง เบรกตัวเองนิดนึงว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าจังหวะนั้นคุณบอกว่าฉีกกระดาษ กระดาษขาดหมดเลยค่ะ กระดาษขาดแล้วค่ะลูก อย่างเงี้ย กระดาษขาดเป็น2ชิ้นเลย ถ้ากระดาษขาดแบบนี้เท่ากับว่าตัวหนังสือมันจะไม่ติดกันใช่ไหมลูก กระดาษมันจะไม่ติดกัน ภาพมันจะไม่ติดกัน แล้วถ้ารอบหน้าเรามาอ่านอีกทีนึงเราจะอ่านรู้เรื่องไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน มันมีวิธีทำให้มันติดกันได้ใหม่นะ เอาสกอตเทปมาลองติดดูไหม หรือถ้าเราบอกว่าแม่เสียใจเลย กระดาษขาดหมดเลย เสียใจจังเลย ไม่อยากให้มันขาดเลย ถ้าคุณแม่พูดแบบนี้ ลูกจะแบบ ฮะ แม่เสียใจเหรอ ฉันทำกระดาษเขาขาดเหรอ เสียใจ เสียใจเป็นยังไง ประเด็นคือแม่ไม่เคยสอน เสียใจคืออะไร <laughs> นึกออกว่าความทรงจำดึงมาใช้ ไม่มีอะไรดึงมาใช้เลย เพราะว่าอะไร เสียใจคืออะไรวะ ไม่เข้าใจ องค์ประกอบของการเลี้ยงเด็กมีเยอะมากนะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนเรื่องการเลี้ยงเด็กนะคะ ทัก LINE ID บนกระดานเลยนะ ทักเข้ามาเลยนะ เข้ามาเรียนในรายละเอียดเชิงลึกนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง พ่อแม่จะได้ไม่พลาด โดยที่ไม่รู้ว่าพลาดอะไรอ่ะ จังหวะที่คุณกำลังพัวหรือดุเขาอ่ะ สมองทองคำไม่ได้แล้วอ่ะ พลาดแล้วพลาดเลยนะ ลูกเจอปัญหาแล้วคุณแก้ไม่ได้ ลูกแก้ไม่ได้ ลูกก็มาถามแม่ แม่ก็แก้ให้ตลอดอย่างเงี้ย แม่ก็เอาความคิดแม่แก้ให้ สุดท้าย ลูกก็คิดเองไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นเด็กคนนึงที่ไปต่อไม่ค่อยเป็น เจอปัญหาอะไรล้ม เจอปัญหาอะไรล้ม ทุกอันคือเฟลหมดอย่างเงี้ย ไอ้อะฉีกกระดาษ โอ้ย อันนี้ตอนนี้เรากำลังระบายสีนะคะ สมุดเล่มนี้เราเอาไว้ระบายสีค่ะ ระบายสีคือยังไง ระบายสีคือจับปากกา จับสีแล้วระบายแบบนี้ค่ะ บอกเขาด้วยว่าระบายสีคืออะไร ระบายสีคือการเอาสีมาขีดขีดบนกระดาษลูก บนกระดาษตรงรูปตรงนี้สีอะไรนะ ตรงนี้สีอะไรนะ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาฉีกกระดาษนะ ถ้าหนูอยากจะฉีกกระดาษ เล่มนี้ฉีกไม่ได้ มันมีอีกเล่มนึงที่ฉีกได้ เดี๋ยวแม่หนังสือพิมพ์ เล่มนั้นฉีกได้ เดี๋ยวแม่เอามาให้ฉีก ถ้าหนูอยากจะฉีก เก็บใจไว้ อดใจไว้ ถ้าหนูอยากฉีก รอฉีกอีกเล่มนึงนะ ตอนนี้แบบมันขาดไปแล้วไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่เนาะช่วยแบบไม่ฉีกให้แม่หน่อยนะช่วยหยุดฉีกหน่อยนะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่สมุดของการฉีกเนาะอันนี้ฉีกไม่ได้ลูกโอเคไหมคะโอเคไหมคะช่วยรักษาของให้หน่อยนะเขาจะได้สมองทองคำมากขึ้นได้องค์ความรู้ที่กว้างขึ้นกว่าการที่เราไปพัวเขาอย่างนี้ตรงนี้แคบในทันที สมองเขาจะแคบในทันทีสมองเขาแทนที่จะแบบได้ข้อมูลเพิ่มแอคซอนสายแอคซอนแบบเชื่อมกันเต็มไปหมดอ๋อมีอีกเรื่องนึงว่าฉีกไม่ได้เว้ยอ๋อเล่มนู้นฉีกได้โอ้โหแบบสายแอคซอนของเขาเพิ่มขึ้นมางอกเพิ่มขึ้นมาอีกอะสมมตินี่คือ neuron 2ก้อน เวลาที่เขามีชุดข้อมูลเรื่องใหม่ขึ้นมามันจะเกิดการ นี้แล้วก็เชื่อมกันแบบนี้ อ๋อมีเรื่องใหม่เหรอโอ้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 เรื่องใหม่มาแล้วเรื่องใหม่มาแล้วแบบนี้มันจะเชื่อมกันแบบนี้ มันจะออกมางอกเป็นแบบนี้ดังนั้นจังหวะที่คุณไปเขากำลังฉีกเขากำลังเรียนรู้เลยโอ้นี่คือกระดาษฉีกได้เว้ยนี่คือมือนี่คือแรงของฉันนี่คือการดึงด้วยความแรงแบบนี้นะเขากำลังมีข้อมูลกำลังเชื่อมอยู่ดีแม่บอกว่า ฉีกไม่ได้พัวเลยแม่พูดแล้วไงพูดไม่รู้เรื่องเหรอจังหวะนี้แต่จะไปเชื่อมอีกอันนึงที่เป็นฉีกไม่ได้แล้วโดนใช้ความรุนแรงมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นอาจจะเป็นนิ้วก้อยอะเพิ่มขึ้นมาอ๋อเรื่องความรุนแรงการจัดการอารมณ์แบบนี้จะเริ่มขึ้นมาละงอกขึ้นมาเหมือนกันงอกขึ้นมาเหมือนกันแต่งอกทางไหน ดีไหมอย่างเงี้ยถ้าเป็นคุณคุณเอาไหมนิกกี้ใช้คำว่าสมองปีศาจแล้วกันเป็นสมองของปีศาจที่เชื่อมาว่าอ๋อการใช้ความรุนแรงถ้าไม่ชอบใจต้องพูดแบบนี้ ถ้าไม่ชอบใจต้องตีกันแบบนี้ใช้มือในการ ใส่ความแรงลงไปแล้วก็สัมผัสลงไปแบบนี้อ๋อความเจ็บมันเป็นแบบนี้นะฉันเจ็บฉันโดนตีเจ็บมากเลยเนี่ยเส้นมันออกมาแล้วเจ็บมากเลยโดนตีมันเจ็บแบบนี้นะอ๋อเวลาไม่พอใจต้องพูดแบบนี้นะต้องใช้น้ำเสียงเสียงดังแบบนี้นะมาแล้วคุณจะเอายังไงสมองปีศาจหรือจะเอาสมองทองคำใช่ไหมล่ะถ้าเป็นไปได้เนาะมาศึกษาเรื่องนี้ให้มากขึ้นกว่านี้หน่อยไม่งั้นพ่อแม่จะพลาดโดยไม่รู้ตัวว่าพลาดนะคะ <laughs> โดยไม่รู้ตัวพลาดเพราะอะไรคุณทำไปแล้วพลาดไปแล้วนะไหลไปแล้วถ้าคุณรู้วันนี้สมมุตินะหลายคนที่มาเรียนกับนิกกี้เขารู้วันนี้แล้วเขาดึงอดีตกลับมาแก้ได้ไหมเฮ้ยเมื่อวานขอแก้เมื่อวานหน่อยเดี๋ยวมาแก้งานหน่อยขอแก้เมื่อวาน ทำได้ไหมไม่ได้นะ ไม่ได้นะสมองที่ลูกได้ไปแล้วอ่ะมันเชื่อมไปแล้วได้ความก้าวร้าวไปแล้วเต็มเต็มเลยลูกก้าวร้าวเชื่อมแน่นเชียแบบโอ้โหใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ลูกมีแต่ความก้าวร้าวทำไม่ได้เราต้องอยู่กับปัจจุบันนึกออกปะเราไม่สามารถเปิดไปวันที่ปฏิทินเมื่อเดือนที่แล้วขอกลับไปวันนั้นได้ไหม เราไม่ใช่มาเวลนะเว้ย <laughs> รู้แหละว่าทุกคนพ่อแม่ทุกคนเลี้ยงลูกดีหมดแต่ถ้า ดีกว่าเดิมจะดีกว่าไหม คุณพลาดโดยไม่รู้ตัวว่าพลาดอันนี้มันเจ็บปวด นะคะ ดังนั้นลองทักเข้ามาดูสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แคปหน้าจอนี้แล้วทักเข้าไปที่ LINE แอดนี้ ถ้าอยากจะคุยอยากจะปรึกษาอยากจะอะไรไม่ต้องเรียนอยากปรึกษาอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะเรียนด้วยหรือขอรายละเอียดตรงนี้ก็ทักเข้าไปขอสิทธิประโยชน์ตรงนี้ได้เลยนะ แคปหน้าจอนี้นิกกี้ให้สำหรับคนที่มาจากแฟนเพจนะคะ